มากกว่า หนึ่งหมื่นห้าพัน ชั่วโมง
นะครับ ก็สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผมแล้วก็เพื่อนช่างทุกท่านนะครับวันนี้
สมัครสมาชิกวันนี้
ช่างกบจะพามาเช็คนะครับ เช็คซ่อม
เพจบัคกะบูอินเตอร์
คลาส TD นะครับผมเป็นของ โปรยูโรเทคนะครับผม โปรยูโรเทค เป็นรุ่น P F FP หนึ่งหมื่น Q นะครับ สี่ Channel นะครับ สี่ Channel นะครับผม อ่า ก็มี หน้าตาประมาณนี้นะครับหน้าตาประมาณนี้ รุ่นนี้นะครับถือว่าสุดยอดเลยนะครับในการตรวจเช็คซ่อมนะครับเพราะว่า ถ้าเกิดว่าไม่รู้แหล่งไฟไม่รู้ ว่า ไฟจุดไหนคือแบบไหนนะครับอาจจะซ่อมยากนิดนึงนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคลาส TD รุ่นไหนก็ช่างนะครับ ถือว่า ต้องศึกษาก่อนนะครับ ช่างกบก็ ไม่ค่อยถนัดหรอกครับแต่ก็พอทำได้นะครับไม่ได้เก่งอะไรมากนะครับแต่ก็ทำได้ อันนี้เป็นภาคจ่ายไฟนะครับอันนี้ภาคจ่ายไฟไม่มีปัญหามีปัญหาที่ ชุด ไดแผงไดแผงขยายมันนะครับ
สนับสนุนโดย พิสูจน์ความหอม
แผงไดแผงขยาย
โลชั่นมิสทีนไวท์สตาร์โรเซ่
แผง เอาพุท
เบอร์ดี้ทรีอินวันโรบัส
นะครับ ก็ จะอธิบายในการทำงานของมันคร่าวๆนะครับอาจจะมี อาจจะมี อี พี สองนะครับในการตรวจเช็คนะครับว่ามันเป็นแบบไหน นะครับ ต้องเช็คยังไง มีอยู่สี่ Channel แต่ว่าลูกค้าบอก ให้ทำเป็นสอง Channel นะครับเพราะว่า จะเอาไปขับขับกลาง ครับ ขับกลางเพราะว่าเบสมีแล้วนะครับ ลูกค้าบอกจะเอาไปขับกลาง นะครับเพราะว่า ไอ
ลูกกลับบ้านได้หรือยังคะ
ก็คือง่ายๆว่า อ่าอันนี้เป็นเพื่อนช่างด้วยกันนะครับที่เอามาซ่อม จะเอาอะไรในชุดของนี่ ถือว่าเสียเยอะเหมือนกันจะถอดออกแล้วนี่ครับ เสียเยอะมากมีการต่อ เป็น R ธรรมดาใส่ R ชิปอะไรบอร์ดนี้เขาบอกเสียเยอะ ที่ถอดออก อันนี้ก็ถือว่าเสียเยอะเขายังไม่ได้ถอดบอร์ดที่เขาถอดออกนี่คือ เพื่อนช่างบอกเสียเยอะมากนะครับไม่ต้องซ่อมก็ได้เผื่อมัน หมดไปเยอะนะครับอยากให้แกะให้ช่างกบแกะเอาอะไรตัวเก่านะครับ ตัวที่ไหนมันเสียชุดนี้ชุดที่เขา เป็นเพื่อนช่างนะครับ เขาต่อมาเขาต่อต่อเอ่อไม่ได้ถอดออกนะครับ ชุดไหนก็ได้ ให้แกะเอาอะไรตัวอะไรใน ชุดที่เขาถอดออกมานะครับส่วนชุดที่ไม่ได้ถอดก็ให้ช่างกบซ่อมนะครับเขาจะทำเป็น สอง channel นะครับทำเป็นสอง channel ให้ช่างกบทำเป็นสอง channel ให้นะครับผม ก็ ทำได้นะครับทำได้ เหลือสอง channel นะครับผม
พร้อมแล้วใช่ไหมฮะ ทุกคนพร้อมแล้วครับ กัปตันล่ะ เห็นออกไปข้างนอกตั้งแต่เช้า แล้วอาจารย์เสริมทำไมยังไม่มา ตอนนี้เหลือแต่ชื่อแล้ว จริงเหรอ ผมไม่เคยพูดเล่น ต่อจากนี้ ผมจะทำงานแทนท่านลุงเอง
นะครับเรามาเข้าเรื่องกันว่า ต้องเช็คจุดไหนมั่งนะครับอันนี้เป็นไฟ จุดไฟ switching ชุดนี้นะครับ ไฟ switching ชุดนี้นะครับเป็นไฟสูงนะครับ เป็นไฟประมาณหนึ่งร้อยสี่สิบโวลต์นะครับหนึ่งร้อยสี่สิบโวลต์นะครับ จุดนี้ นะครับผม เดี๋ยวจะวัดให้ดูว่าเท่าไหร่
ด้วยความยินดี
ก็ประมาณนี้นะครับ
ยินดีช่วยด้วยความเต็มใจครับ
เดี๋ยวจะวัดให้ดูนะครับว่ามัน กี่โวลต์นะครับประมาณกี่โวลต์
เอาอาจูไปดีกว่าอาจูของอ้วนเนี่ยรู้เรื่องทุกอย่างนะซอกเล็กซอกใหญ่ซอยเล็กซอยใหญ่อีรู้หมดทุกอย่างเลยเอาอีไปดีกว่าค่ะนะนะ
แป๊บนึง วางตรงไหนดีวางตรงนี้ดีกว่าเนาะ
ผู้ชายสอง
เพราะว่า
ดีนะ
จุด ไฟพวกนี้มันจะไฟสูงนะครับไฟสูงแล้วก็ หลักการทำงานมันง่ายๆว่า ไฟสูงมันจะไม่ป้อนเข้ากับขา C นะครับมันจะไม่ป้อนเข้ากับขา C โดยตรงนะครับ มันจะต้องผ่านมันจะต้อง ทำแหล่งจ่ายชุดตัวนี้ ไฟชุดนี้ให้มันเป็นไฟชุด ย่อยก่อนนะครับ ไฟจุดนี้มันจะมาเข้าผ่าน C พวกนี้นะครับ แล้วก็ผ่าน C เสร็จมันก็จะ มา เขาเรียกว่าวงจร buck converter ก็คือลดแรงไฟนะครับ ชุดนี้นะครับเป็นไดโอดกับ MOSFET ทำงานนะครับ เข้าชุดนี้แหละครับ พอชุดนี้ปุ๊บส่วนชุดนี้ก็จะเป็น ชุดความถี่นะครับ ชุด พี ดับเบิลยู เอ็ม ชุดความถี่นะครับชุดพัน ทำงานร่วมกับแรงไฟเพื่อที่จะจ่ายให้กับ ตัวทรานซิสเตอร์พวกนี้นะครับ ทรานซิสเตอร์พวกนี้ นะครับ อันนี้ เป็นน่าจะเป็นไดนะครับเป็นทรานซิสเตอร์ ตัวเล็ก น่าจะเป็นชุดไดชุดขับ เกี่ยวกับผู้พวก สัญญาณนะครับสัญญาณพัน สัญญาณ พี ดับเบิลยู เอ็ม ส่วนตัวนี้ก็เป็นสวิตช์เหมือนสวิตช์แหละครับ ตัวนี้เหมือนสวิตช์อ่าเป็นสวิตช์นะครับเป็น MOSFET นะครับ เป็น MOSFET นะครับ อันนี้ก็เป็น MOSFET ฝั่งนี้ฝั่งลบฝั่งนี้ฝั่งบวกนะครับมีสองฝั่งอยู่ซีกเดียวกันแต่ฝั่งนี้ลบฝั่งนี้บวก เท่าที่น่าจะใช่ไม่ใช่ก็ต้องเดี๋ยวจะวัดให้ดูนะครับ มันไฟชุดย่อยไฟของอ่าเขาเรียกว่า tracking นะครับไฟชุดนี้เขาเรียกว่าชุดไฟ tracking นะครับไฟ tracking มันทำงานเหมือน class D แหละครับ output class D เขาเรียกว่า buck converter หรือ อ่า buck ลดแรงไฟ step down เรียกว่า step down แหละครับชุดนี้ มันจะทำงานร่วมกับชุดความถี่ นะครับชุดความถี่สูง ความถี่พวกนี้นะครับ พี ดับเบิลยู เอ็ม อ่าไปดูกัน วัดกันว่ามันมันเป็นยังไงนะครับ เป็นแรงไฟก่อน เดี๋ยว ใช้ ใช้นี่ก่อนใช้อะไรใช้สายคีบก่อน สายคีบก่อน กราวสีไหนดูก่อน
จะมาซื้อแน่
กราวทำไมมันสีแดงเลย
เขาบอกมีเท่าไหร่ก็เหมาหมดเลยครับ
งั้นก็คีบตรงนี้เลยครับ
ราคาไม่ใช่น้อยเลยนะเว้ย
ตรงโครงฝั่งนี้
ผมบอกราคาทำไมผม
ที่เป็นรูนี่ครับ รู มันเป็นมันมันมันติดกับโครงเป็นโครงเลยนะครับรูตรงนี้ เพราะว่ามันจะ เทียบโครงได้เลยปกติเราขันน็อตเข้าก็เทียบโครงเลยก็คือกราวอยู่แล้ว
เมื่อไหร่จะมาวะ เขานั่นมาที่นี่นะครับนาย
จะลองเปิดดูนะครับ พอไฟมันสูงนะครับก็ต้องระวังนิดนึงนะครับ ไฟมันสูงนะครับผม โอเคนะครับ เสียบปลั๊กแล้วเอาเปิดเลยระวังด้วยนะครับผมเพราะว่าไฟมันสูงมากนะครับ ร้อยเท่าไหร่เดี๋ยวมาวัดกัน วัดตรงฟิวนี้ก็ได้
กำนัน
ร้อยสี่สิบนะครับบวก
กำนันไปไหนมา
แล้วก็อันนี้ลบนะครับ ร้อยสี่สิบนะครับไฟมันสูงมาก
ชาวบ้านเรื่องเด็กหานั่นแหละ อ๋อ เรื่องนี้ผมก็ได้ยินมาเหมือนกันครับ ชาวบ้านจะไปแจ้งความไว้ที่โรงพักตอนนี้ตำรวจกำลังตามล่าคนร้ายอยู่ครับ อืมก็ดี เออ
พันไว้ก่อน
จ่าไปไหนมา เอ่อก็มาตรวจพื้นที่แถวนี้แหละครับ งั้นเดี๋ยวผมขอตัวก่อนนะครับ
แค่ตูมตามนะครับ จริงๆมันก็มีชุดตัดของมันอยู่แล้วล่ะรุ่นนี้นะครับ วันนี้ก็จะมาแนะนำ ในการวิธีการซ่อมเล็กๆน้อยๆนะครับอาอาจจะเป็น อี พี สอง เดี๋ยวค่อยมา ดูว่าซ่อมจุดไหนที่มันมีปัญหาที่เช็คนะครับ เอาใหม่นะครับ พอขึ้นได้อย่างนี้นะครับมาวัดตรงนี้ ไฟตรงนี้ต้องมีประมาณ ไม่ต่ำกว่าเจ็ดโวลต์ นะครับเท่าไหร่ก็ได้นะครับที่มันที่เขาออกแบบวงจรมาอันนี้เป็นสวิตช์นี่ขากลางนะครับขาเด่น อันนี้ได้แค่นี้นะครับได้แค่ ศูนย์จุดสาม ศูนย์จุดสาม ฝั่งนี้แหละครับ ฝั่งบวกอันนี้ฝั่งบวกนะครับได้แค่อ๋อฝั่งนี้ฝั่งลบโทษทีครับ ฝั่งลบ ศูนย์จุดเจ็ด ได้เจ็ดโวลต์ไม่ใช่ ศูนย์จุดเจ็ด ได้เจ็ดโวลต์ลบเจ็ดโวลต์ฝั่งนี้ได้ลบได้บวกเท่าไหร่ บวก ศูนย์จุดสาม นะครับฝั่งนี้ก็คือมันผิดปกติอยู่แล้วมาดูฝั่งที่มันปกตินะครับ ลบ อ่า ศูนย์จุดแปด นะครับฝั่งนี้ ศูนย์จุดเจ็ดเก้า โอเคได้นะครับผมบวกนี่แหละ ก็คือไฟจุดนี้จะต้องเท่ากันได้เรียกกันนะครับ ศูนย์จุดเจ็ด ฝั่งนี้ ศูนย์จุดเจ็ดเก้า ฝั่งนี้ ศูนย์จุดแปด คือห่างกันแค่นี้ไม่เป็นไรนะครับไม่เป็นไรขอให้มัน สูสีกันนะครับนะแต่ตัวนี้นะครับ ดูตัวนี้ห่างกันมากนะครับคือผิดปกติอยู่แล้วนะครับห่างกันมาก มาดูเห็นไหม ลบ ศูนย์จุดเจ็ดเจ็ด ศูนย์จุดเจ็ดเจ็ด ฝั่งนี้โอ้โหห่างมากอันนี้ ศูนย์จุดสาม อันนี้มันไม่ใช่ ศูนย์จุดเจ็ด นะครับมันเป็นอ่ามันเป็นลบเจ็ดโวลต์ มิเตอร์มิเตอร์ช่างกบเป็นอย่างนี้ ลบเจ็ดโวลต์นะครับอันนี้มันลบอันนี้มันบวก ศูนย์จุดสามห้า นะครับ ศูนย์จุดสามห้า ต่างกันมากแสดงว่าฝั่งนี้ปกตินะครับปกติฝั่งนี้มีปัญหามันมีปัญหาเราต้องเช็คจุดไหนนะครับ หรือจะจับตรงนี้ก็ได้ไฟ tracking ตรงซิงค์นี้ก็ได้นะครับ นี่ครับเห็นไหม อันนี้ฝั่งลบ อันนี้ฝั่งบวกนะครับ เห็นไหมครับ ฝั่งบวกได้แค่นี้จับตรงซิงค์นี้ก็ได้นะครับ แล้วก็อีกจุดหนึ่งนะครับไฟจุดหนึ่งนะครับมันก็ต้องได้เหมือนกันเดี๋ยวไปดูก่อน วัดให้ดูนะครับ ไปเป็นไดโอซีเนอร์ จุดนี้นะครับ จุดนี้ต้องได้ยี่สิบเจ็ดโวลต์ เห็นไหมครับเดี๋ยวจะซูมให้ดู ซีเนอร์ตรงไหน
สัจจะใดๆที่เคยลั่นเอาไว้ จะไม่มีวันคืนคำ แต่เมื่อเรามีศัตรูคนหนึ่ง
ซูมใกล้ไป นี่ซีเนอร์ตรงนี้ครับผม ซีเนอร์ตรงนี้นี่ครับ ต้องได้นะครับได้ประมาณยี่สิบเจ็ดโวลต์นะครับ นี่เห็นไหม ได้แค่ยี่สิบยี่สิบเจ็ดเอามันได้ยี่สิบเจ็ดอยู่แล้วนี่ไง ได้ยี่สิบเจ็ดโวลต์นะครับยี่สิบเจ็ด ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ดโวลต์แสดงว่าได้ นะครับ ชุดนี้ซีเนอร์ชุดนี้ไม่มีปัญหานะครับไม่มีปัญหาถือว่าโอเค
มีริ้วรอย
นะครับ
หน้าเป็นฝ้า
ฝั่งนี้ก็เหมือนกันนะครับฝั่งนี้ก็เหมือนกัน
ลดเลือนริ้วรอยเซรั่มลำไยช่วยลดเลือนฝ้าแดด
ตรงนี้ก็ต้องได้
ผิวเนียน
ตรงนี้ได้
ผิวสวย
คือถ้าไฟที่ช่างกบว่านี่ไฟออกมาตรงอ่าเขาเรียกว่า MOSFET ตัวนี้มันเป็น MOSFET สวิตช์นะครับเขาเรียกว่า MOSFET สวิตช์ฝั่งนี้ก็ได้เหมือนกัน
สนับสนุนโดยอะไรดีบุ๋มก็ว่าดีสบู่เบนเนทรู้สึกได้ว่าดีจริง
ยี่สิบเจ็ดโวลต์ เรามาวัดไฟตรงนี้เลยนะครับว่าได้ยี่สิบเจ็ดโวลต์ไหมถ้าได้ยี่สิบเจ็ดโวลต์ถือว่า ชุดชุดอ่านี้ไม่มีปัญหานะครับน่าจะมีปัญหาในชุดพวก R นะครับ พวก R ต่างๆนะครับที่มันไหม้ที่เขาต่อขาเห็นไหม มี R มีอะไรนะครับแล้วก็วัด MOSFET พวกอ่าทรานซิสเตอร์ ทรานซิสเตอร์พวกนี้ด้วยเราก็ต้องวัดด้วยเดี๋ยวปิดก่อน เดี๋ยวปิดก่อนครับเดี๋ยวช็อต ทรานซิสเตอร์พวกนี้เราก็ต้องวัด นี่เป็นทรานซิสเตอร์นะครับ เบอร์ของมัน เอ็น เจ ดับเบิลยู ศูนย์ สาม ศูนย์ สอง จี นะครับ ตัวนี้ทรานซิสเตอร์ นะครับ เป็นทรานซิสเตอร์ ส่วนตัวนี้เป็น MOSFET MOSFET ที่รับแรงไฟ สูงนี่แหละ สี่ร้อย หนึ่งร้อยสี่สิบ โวลต์นี่ นะครับ มันเป็นชุดเขาเรียกว่า buck converter นะครับ เป็นชุดนี่แหละเขาเรียกว่าชุด buck converter ก็คือ อ่าเขาเรียกว่าไฟ tracking ไฟ tracking ไฟ tracking ก็คือ เราวัดจุดนี้ก็ได้นี่ครับ จุดนี้ก็ได้ ฝั่งนี้มันจะเป็นบวก ฝั่งนี้จะเป็นลบ เพราะว่าเรากลับข้าง ถ้ากลับบางนี้ฝั่งนี้จะเป็นลบ ฝั่งนี้เป็นบวก ไฟ tracking ไฟ tracking มันจะมีอยู่ประมาณ อ่า อย่างตัวนี้มันมีอยู่ประมาณต่ำสุด เจ็ด โวลต์ใช่ไหมหรือ แปด โวลต์ อ่า เวลาเราเร่ง volume เร่ง volume ขึ้นเรื่อยๆปุ๊บ เร่ง volume ขึ้นเรื่อยๆ ไฟมันจะสูงขึ้นนะครับ ไฟมันจะสูงขึ้น สูงขึ้นตาม อ่า ตามเสียงเพลงนะครับ ตามเสียงเพลงที่เราเปิดนะครับ นะครับ เดี๋ยว อี พี สอง เดี๋ยวจะทำให้ดู เพราะว่า ช่างกบจะสั่ง สั่ง อ่า อะไหล่ชุดนี้มา แล้วก็อะไหล่ที่ ที่มันช็อตนะครับ แต่ละชุดมานะครับ เดี๋ยวจะเช็คคร่าวๆ แล้วก็จะมาพูดรายละเอียดให้เพื่อนช่างได้ได้รู้ได้ฟังกันนะครับ พวกนี้มันจะซ่อมยากนี่ ถ้าเกิดว่า อ่า MOSFET อะไรที่มันเสีย ชุดนี้มันเสีย สมมติว่าชุดชุด ความถี่พวกนี้มันเสีย เราก็มาเช็คพวกได พวกทรานซิสเตอร์เล็กๆ พวกนี้นะครับ พวกไดทรานซิสเตอร์พวกนี้ เดี๋ยวถอดปลั๊กก่อน ทรานซิสเตอร์พวกนี้นะครับ พวกไดพวกนี้ด้วย นะครับ พวกนี้ อ่า ตัวนี้ตัวนี้ครับ ตัวนี้นะครับ ทรานซิสเตอร์พวกนี้เช็คให้หมดเลยนะครับ ถ้าชุดนี้มันเสียนะครับ พวกนี้ชุดสร้างความถี่เป็นความถี่สัญญาณ พี ดับเบิลยู เอ็ม นะครับ เพื่อทำงานร่วมกับ ไฟ
ท่องเที่ยวไม่เห็นพาไปพื้นที่เลย
ชุด Buck Converter หรือไฟ Tracking นะครับ ที่อีกแบบหนึ่งก็คือไฟ Tracking นะครับ
งั้นก็รีบหน่อยนะ
มันนำไฟ เลี้ยง power supply นี้นำไฟ หนึ่งร้อยสี่สิบ ไป ลดแรงไฟให้เหลืออยู่ประมาณ เจ็ด โวลต์นะครับ แล้วทำงานร่วมกับ ชุด ไฟ พี ดับเบิลยู เอ็ม นะครับ ทำงานร่วมกันนะครับ เป็นคลาส TD คลาส TD นะครับเรียก พอเช็คเช็คหมดเลย อันนี้เห็นไหมมันขาดช่างกบก็ต้องซื้อมาเปลี่ยน มันจะเกี่ยวกับพวกนี้แหละ ที่ไฟมันไม่มา มันมาฝั่งเดียว มาฝั่งนี้นะครับ มาฝั่งนี้ฝั่งเดียวนะครับ ฝั่งนี้ปกติ แต่ฝั่งนี้ผิดปกติก็ต้องเช็คไล่เช็คแต่ละจุดนะครับ มันก็ไม่มีอะไรมากมายนะครับ มีแค่นี้แหละนะครับผม ก็ คุยกันแค่นี้นะครับ เดี๋ยวมี อี พี สอง เดี๋ยวจะทำให้ดูนะครับ ก็คงต้องจบคลิปนะครับ แนวทางเล็กๆน้อยๆนี่พวก R พวกนี้นะครับ มันอาจจะ มันขาดนี่ไงเห็นไหมครับ เราก็เช็คหมดเลยเช็คพวกนี้แหละ เช็คให้หมด
ขอกอดหน่อยนี่แน่นอน
เช็คให้หมดเลยแล้วก็เช็คทรานซิสเตอร์ ทรานซิสเตอร์นี่ครับทรานซิสเตอร์พวกนี้เช็คด้วยว่ามันช็อตไหม
ชีวิต
มันช็อตไหมแล้วก็ MOSFET ตัวนี้ ชุด ไฟ ชุด buck converter ด้วยพวกนี้ด้วยนะครับถ้าชักเช็คแล้วมันไม่เสียฝั่งนี้นะครับไม่ ส่วนมากจะเจอ R R ขาดนะครับเนี่ย เจอบ่อยมากนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับก็คงต้องจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่างกบด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับ เอาไว้แค่นี้แหละนะครับผม มาแนะนำอะไร เล็กๆน้อยๆเท่านี้แหละครับสวัสดีครับขอบคุณมากครับที่รับชม สวัสดีครับผม